สวัสดีฮะเพื่อนๆจ้าวันนี้นะฮะผู้รู้จะตำส้มตำ กินกับขนมจีน กินกับขนมจีนนะฮะอ๋อวันนี้ผู้รู้จะตำส้มตำ กินกับขนมจีนนะฮะไปเดี๋ยวไปตำส้มตำกับผู้รู้ อ่ามาถึงบ้านถึงช่องแล้วผู้รู้ต้องตำส้มตำ ใส่ไปเลยนี่พริกนะจ๊ะที่รักจ๋ามาดูพริกนี่พริกหน้าแซ่บนะโอ้โหมีปลาร้าแซ่บๆโอ้ นี่นะจ๊ะที่รักจ๋าใส่พริกไปเลยจ้ะมีอะไรก็ใส่ไปเลย ความแซ่บความนัว โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวผู้รู้ขอตำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอ้ที่รักจ๋าดูสิจ๊ะผู้รู้ปรุงรสโอ้โหแซ่บสุดๆเลยจ้ะแซ่บบอกได้เลยว่าแซ่บเสร็จแล้วนะจ๊ะผู้รู้จะตำขนมตำเอาจะตำขนมตำไม่ใช่นะจ๊ะโอ้เส้นขนมจีนยาวเหยียดเลยจ้ะมือซ้ายมือขวาช่วยกันไปจ้ะที่รักจ๋าโอ้ผู้รู้ต้องใช้พลังงานเยอะกินเยอะๆจะได้มีแรง นี่ถาดใส่เตรียมพร้อมนะจ๊ะที่รักจ๋าที่รักคิดดูดีๆนะจ๊ะว่าวันๆผู้รู้ทำอะไรบ้างผู้รู้ใช้แรงงานเยอะนะจ๊ะที่รักจ๋า งานทั้งนั้นเลยจ้ะที่ผู้รู้ทำนะจ๊ะผู้รู้เป็นผู้สะอาดนะจ๊ะชิมหน่อยจ้ะ อืม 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 โอ้กากพริก ผู้รู้จะบอกเนี่ยนี่ก็มีคนมาจ้างผู้รู้ไปแบกข้าวสารประมาณห้าร้อยหกร้อยกว่าลูก แล้วคิดดูนะว่าผู้รู้จะเหนื่อยขนาดไหน ผู้รู้กินเสร็จแล้วนะจ๊ะที่รักจ๋าผู้รู้ก็ต้องต้องรีบไปทำงาน แซบหรือไม่แซบก็มากินด้วยกันนะจ๊ะจะได้รู้ว่าแซบแค่ไหน โอ้พริกเป็นเม็ดเม็ด แซ่บ โอ้สุดยอด บอกได้เลยว่าแซ่บ ว่าจะไปเปิดร้านขายส้มตำอยู่จ้ะ แซ่บจริงๆหมดครก เดี๋ยวผู้รู้จะต้องไปแบกข้าวสารอีกประมาณห้าร้อยกว่าลูก อ้าวผู้รู้ตำส้มตำเสร็จแล้วนะจ๊ะ เอาผู้รู้จะต้องเอามาใส่ตรงนี้เอาหก โอ้ส้มตำ โห ส้มตำจะต้องเอามาใส่ตรงนี้ หมดไปได้ยังไงเนี่ยเอาลืมอีกผู้รู้จะตำแตงกินใส่ตำแตงใส่กับขนมจีนโอ้โหลืมจ้าโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว